สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวอร่อยๆกินกันค่ะ เมนูที่ได้วันนี้ก็คือเมนูอ่อมไก่บ้านค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเผ็ดนะคะ กับข้าววันนี้เราก็จะมีนี่เลยค่ะ มีอ่อมไก่บ้านแล้วก็ตำถั่วแซ่บๆค่ะ แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Lemon Tree นะคะ ด้วยนะคะ แล้วก็มีผักเยอะมากเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ขั้นตอนการทำเราก็มาดูเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เราก็มาดูอุปกรณ์ก็จะมีตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็มีข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนหรือแก่ก็ได้นะคะ หอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีผักค่ะ ผักที่จะใช้ในเครื่องอ่อมของเรานะคะ ก็จะมีต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ใบแมงลัก ใบมะกรูดค่ะ วันนี้เราจะทำแบบเผ็ดและก็แบบไม่เผ็ดนะคะ ต่อมาที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านนะคะ ไปซื้อที่ตลาดมานะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มันไม่เยอะนะคะ มันน้อย เอ่อ อันนี้ก็เลมอนก็ล้างเกลือนะคะ ล้างเกลือออกนะคะ ล้างพวกคราบมันออกนะคะ แล้วก็เครื่องปรุง ปรุงเสร็จไว้เรียบร้อยในถ้วยเดียวนะคะ ก็คือมีปลาน้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะ แค่นั้นเองค่ะ เกลือนิดหน่อยด้วยค่ะ เพิ่มความนัว จากนั้นเราก็มาตำเครื่องแกงของเราเลยนะคะ แกงเครื่องอ่อมนะ ตำเครื่องอ่อมนะคะ เครื่องอ่อมเครื่องแกง ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ข่าลงไปตำนะคะ ให้ละเอียดนะคะทุกคน วันนี้ก็จะทำอร่อยๆนะคะ แต่วันนี้เลมอนไม่ได้ใส่พริกลงไปตำด้วยนะคะ เลมอนจะใส่พริกแยกต่างหากตอนที่เราแกงเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าจะทำแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ดนะคะทุกคน ตำหอมแดงลงไปด้วย กระเทียมลงไปไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ จากนั้นก็ตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่ไก่ของเราลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดเดียวนะคะ พอที่จะไม่ให้หม้อเราแบบไหม้นะคะ ใส่เครื่องอ่อมของเราลงไปนะคะ วันนี้เพื่อนๆทำอะไรกินกันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงของเราซึ่งใส่รวมไว้เรียบร้อยแล้ว มีน้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงนัว เกลือนิดหน่อยนะคะ รวมเรียบร้อยใส่ลงไปค่ะ เครื่องปรุง จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ต้นหอมลงไปเลย อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ อุ้ย <laughs> มือหนึ่งก็ถ่ายนะคะ มือหนึ่งก็คน ก็สะดุดบ้างนะคะ หม้อก็ขยับนิดหน่อยนะคะ เหยาะน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ หอมมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้นะคะ โอ้ เลมอนลืม เลมอนชอบ เอ่อ ผักตัวนี้มากเลยค่ะ เป็น อันนี้เลมอนก็จะมาเอาใส่ในอ่อมไก่นะคะ ตัดเป็นชิ้นๆใส่ในอ่อมไก่ค่ะทุกคน หอมมาเลยค่ะ ปิดฝาลงไปค่ะ ไม่ต้องนานมากนะคะ เนี่ยก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะทุกคน หอมมากเลย อันนี้เลมอนก็ตำพริกแยกใส่ถ้วยไว้นะคะ เพราะว่าจะทำแบบเผ็ดและแบบไม่เผ็ด เลมอนก็จะตักไปเลยนะคะ ใส่ถ้วยที่มีพริก เพราะว่าเลมอนกินเผ็ดนะคะ แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งให้แฟนเลมอนเขากินไม่เผ็ด เลมอนก็ทำสองแบบค่ะ ก็ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ หอมมากเลยค่ะ อร่อยกลมกล่อม อร่อยนัวแซ่บค่ะทุกคน เนี่ยแบบเผ็ดได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ และก็ถ้าหากการพูดจาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็หิวมากแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าววันนี้ของเราแกงอ่อมไก่บ้าน ตามด้วยตำถั่วแซ่บๆค่ะ แซ่บๆนัวๆ วันนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะทุกคน เพื่อนๆได้อะไรทานข้าวคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ผักเยอะๆเน้นๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ